สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้มาตราที่ 5 แล้วนะคะ คือมาตราแม่กนค่ะ มาตราแม่กนนะคะ ซึ่งมีตัวนอเป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายนะคะ หากคำศัพท์คำใดหรือพยางค์ใดที่มีตัวนอเป็นพยัญชนะท้าย แสดงว่าคำศัพท์คำนั้นอยู่ในมาตราแม่กนนะคะ ซึ่งมาตราแม่กนนะคะ ก็มีสมาชิกอีกเหมือนเดิมนะคะลูก มีสมาชิก 5 ตัวค่ะ ถ้าเกิดมีตัวยอ ตัวนอ ตัวรอ ตัวลอ และตัวลอเป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายตรงกับคำศัพท์คำใด แสดงว่าคำศัพท์คำนั้นก็ต้องออกเสียงเหมือนกับตัวนอสะกดนั่นเองนะคะนักเรียน พร้อมที่จะไปดูตัวอย่างกันหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เชิญเลยค่ะ ไปดูตัวอย่างคำศัพท์กันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับวันนี้มาตราแม่กนไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกันนะคะ มาตราแม่กน ถ้าเกิดมีตัวยอ ตัวนอ ตัวรอ ตัวลอ และตัวลอเป็นตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายในคำศัพท์คำใด แสดงว่าคำศัพท์คำนั้นต้องออกเสียงเหมือนกับตัวนอสะกดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบนะคะการสอนในมาตราแม่กนกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ